ขอยืนยันว่าที่ผืนนี้ซื้อมาโดยถูกต้องตามกฎหมาย วันดีคืนดีก็มาบอกว่าผิดแล้วก็จะเพิกถอน แต่ถ้าเกิดพิสูจน์กันบนชั้นศาลแล้วว่าที่ผืนนี้อยู่ในเขตป่า ฉันยินดีที่จะคืนให้ แต่อย่ามากล่าวหาว่าครอบครัวของดิฉันโกงบ้านโกงเมืองเด็ดขาด คือจริงๆที่ดินผืนนี้เนี่ยก็ได้ซื้อมาเป็นเวลา 30 ปีแล้ว แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยก็มีท่านสมัครสุนทรเวชซึ่งท่านก็เป็นนักการเมืองคนสำคัญคนหนึ่งของบ้านเมืองเรา ก็แนะนำให้ทางเราเนี่ยไปซื้อที่ดินผืนนี้เนี่ยกับทางบริษัทน้ำตาลไร่อ้อยมิตรผลนะคะ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยก็มีคุณกมล ว่องกุศลกิจ ท่านเป็นประธานอยู่ก็คิดว่าเป็นนักธุรกิจใหญ่ ทั้งสองคนเนี่ยโดยแค่ชื่อเสียงก็ถือว่าเชื่อถือได้อยู่แล้ว ก็ไม่คิดว่าจะซื้อที่ดินผืนนี้เข้ามาเนี่ยมา ผิดกฎหมายนะคะ เพราะว่าตอนที่ดิฉันซื้อเนี่ยดิฉันเองก็ไม่ใช่เป็นมือหนึ่งนะคะในการซื้อที่ผืนนี้ เพราะว่ามันซื้อกันมาหลายทอดแล้ว แล้วก็ตอนที่ซื้อเนี่ยก็เอกสารสิทธิ์ทั้งหมดเนี่ยก็มีครบเลยค่ะไม่ได้ไปเกี่ยวกับเรื่องเอกสารอะไรที่ไปขออะไรแต่อะไรไม่เกี่ยวค่ะ คือข้อเท็จจริงข้อนี้เนี่ยก็คือที่ดินสมัยนู้นเนี่ยก็เข้าใจว่าแม้กระทั่งกรมที่ดินเองก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าที่ดินผืนนี้เนี่ยอยู่ในป่าหรือไม่ ก็มีการให้ เซ็นบันทึกไว้ว่า ถ้าเกิดที่ดินผืนนี้เนี่ยอยู่ในป่านะคะอนาคตอาจจะมีการเพิกถอน นะคะก็เลยคิดว่าส่วนนี้เนี่ยทางกรมที่ดินเนี่ยคือทำไว้เนี่ยเพื่อกันสำหรับประชาชนที่จะไปฟ้องเขานะคะแต่ว่าทางกรมที่ดินเนี่ยทำเอกสารอย่างนี้มาให้เซ็นก็ต้องถือว่าต้องเซ็นใช่ไหมคะแต่ในเมื่อกรมที่ดินเองเขายังไม่ทราบแน่ชัด แล้วดิฉันเนี่ยราษฎรทั่วไปเนี่ยดิฉันจะไปทราบได้ยังไงว่าตรงนี้อยู่ในเขตป่าหรือไม่อยู่ในเขตป่า ซื้อมาเป็นเวลาถึง 30 ปีแล้ว เบื้องต้นเนี่ยทีแรกคิดว่าจะซื้อผืนนี้เนี่ยมาทำบางโปรเจกต์แต่พอหลังจากซื้อที่มาแล้วเนี่ยก็คิดว่ามาวิเคราะห์แล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมนะคะก็เลยปล่อยที่เนี่ยว่างเปล่าตั้งแต่บัดนู้นจนบัดนี้นะคะไม่ได้ใช้ประโยชน์ทำอะไรเลย ช่วงนั้นเนี่ยก็มีอาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนะคะก็มา คุยกับดิฉันว่าอยากจะขอให้คุณสมพรเนี่ยบริจาคที่สักผืนหนึ่งให้กับทางม.ราชภัฏก็เลยถามว่าจะเอาไปทำอะไรใช่ไหมคะก็เลยเขาบอกว่าเพื่อจะได้เป็นแปลง เกษตร ให้นักศึกษาได้ไปศึกษาพอเราฟังอย่างนั้นปุ๊บเราก็รู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นการช่วยเหลือสังคมเป็นการทำสิ่งดีๆให้กับสังคม นะคะก็เลยจัดที่ให้ทันทีประมาณเกือบ100 ไร่ มอบให้กับทางม.ราชภัฏนะคะก็หลังจากบริจาคที่ตรงนี้ไปแล้วนะคะเป็นเวลานานแล้วก็มีบางคนมากล่าวหาดิฉันว่าโกงชาติโกงที่ แล้วก็มาบริจาคเพื่อเอาหน้านะคะจริงๆตลอดเวลาที่บริจาคไปเนี่ยดิฉันเองไม่เคยพูดเปล่าให้ใครรับรู้นะคะจนกระทั่งเนี่ยข่าวมันเกิดออกมาอย่างนี้เนี่ยนะคะดิฉันถึงมาชี้แจงให้ทุกคนทราบว่าตลอดเวลาเนี่ยสิ่งที่เราทำดีไปเราก็ไม่เคยพูดแล้วก็ขอยืนยันว่าไม่เคยโกงชาติโกงแผ่นดิน ค่ะก็จริงๆแล้วถือที่มา30 ปีไม่เคยมีปัญหาเลยแล้ววันหนึ่งลูกเนี่ยเข้ามาเล่นการเมืองก็โดนข้อหาคดีร้ายแรงต่างๆส่วนตัวฉันเองก็ถูกร้องเรียนว่าฉันลุกป่ากินป่าเป็นเรื่องเป็นราวเป็นคดีใหญ่โตขึ้นมาขอยืนยันว่าที่ผืนนี้ซื้อมาโดยถูกต้องตามกฎหมายวันดีคืนดีก็มาบอกว่าผิดแล้วก็จะเพิกถอนแต่ถ้าเกิดพิสูจน์กันบนชั้นศาล แล้วว่าที่ผืนนี้อยู่ในเขตป่า ฉันยินดีที่จะคืนให้แต่อย่ามากล่าวหาว่าครอบครัวของดิฉันโกงบ้านโกงเมืองเด็ดขาด